มาท่าธิดาลาวอยู่ริมโขงค่ะพี่น้องค่ะ ริมโขงท่าอุเทนค่ะ สวัสดีและทักทายพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตหาหม้องหลบฝนแป๊บนึงนะคะ ฝนตกค่ะพี่น้อง ตอนนี้ท่าอุเทน ริมโขงท่าอุเทนนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ท่าธิดาลาวมาเสียงนะคะ ตอนนี้บ่ทันได้มา ฝนตกปรอยๆค่ะตอนนี้ ร้านค้ากำลังสิตั้งก็ต้องฟ้าวเก็บค่ะพี่น้อง ร้านค้ากำลังสิตั้งร้านค่ะพี่น้องค่ะ ฝนมาตกก่อน เลยเดี๋ยวพากันเก็บไว้ก่อนค่ะ โอเค แล้วแล้วฝนก็หยุดตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝนหยุดแล้วนะคะตอนนี้ บรรยากาศก็เริ่มค่ำลงแล้วค่ะตอนนี้ เริ่มใจสิมืดแล้วค่ะ ค่ำๆริมโขงค่ะ ธิดาลาวมาฮอดไสแล้วบุ บรรยากาศตอนนี้เป็นตามานั่งเล่นค่ะพี่น้องค่ะ มานั่งเล่นมานั่งออกกำลังกายเนาะค่ะนี่ ผู้ใดบ้านอยู่ใกล้เด้อค่ะนี่ เหมาะมากเลยค่ะ มานั่งกินข้าวชมวิว ออกกำลังกายเนาะค่ะ พักผ่อนใกล้ๆบ้านค่ะ เขาเจ้าคือบ่หนาวล่ะพี่น้อง มาแล้วค่ะพ่อกับลูกพี่นกยูงกับพ่อ หลังจากที่ไปหาซื้อแนวกินเนาะค่ะ จั่งว่าข้อยก็ว่าอยู่เขาเจ้าคือบ่หนาว ได้หยังมาคะ
ไปซื้อหมาล่ามากินค่ะธิดาค่ะธิดายังบ่มาเลยค่ะ
อืม กินท่าเด้อ
ถ่าอยู่เด้อค่ะธิดาฟ้าวๆมาเด้อค่ะ
ระหว่างนี้ก็สิกินท่าเด้อค่ะเด้อ หิวข้าวหิวข้าว กินท่าก่อนเด้อธิดาเด้อ
ธิดาฟ้าวมาเร็ว
มาค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวแลงนำกันค่ะ กินข้าวแลงริมโขงนะคะ
หิว
ระหว่างที่ท่าธิดาลาว หิวข้าวแรงว่าซั้น
หิวจัง หิวจังธิดาลาวหิวนั่นแหละ
เออ ธิดา ธิดาหิวแบบใด เราก็หิวแบบนั้นล่ะค่ะนี่
เริ่มค่ำแล้วเด้อค่ะ
ท่าเฮิงโพดเด้อ
หิวคือจั่งธิดาลาวพาหิว
เออ
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวว่าซั้นว่า
ท่าเฮิงเนาะค่ะ
ท่าบ่ไหวดอก เบิ่ง
ค่ำแล้วธิดาลาวยังบ่มาเลยค่ะ
เบิ่งทรงธิดาลาวบ่ทันได้ใกล้ฮอดอยู่
ฮอดไสล่ะทันออกมาติ
จัก ลองลองถามเบิ่งบ่ทันตอบ
ถามบ่ตอบ
อืม
อันนี้ค่ะ เบคอนพันเบคอน
ได้หยังกินข้าวคะ
มีปิ้งตับ
อืม
แล้วก็ปลาเผาแล้วก็มาล่าค่ะ
หม่าล่า ปลาเผา
มาล่า มาเผาปิ้งตับค่ะ
แซ่บเด้อค่ะ กินข้าวลมเย็นเย็น
ซื้อปลาเผามาจากสกลนครคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ซื้อมาแต่ไกล
อยู่นี่
อยู่พี้หายาก
อยู่ท่า ท่าท่าอุเทนบ่มีขาย
ท่าอุเทนหายากปลาเผา
ข้างหลังนี่บ่แม่น เอ่อ อิหยังนะเขาว่าหยัง ภาพตัดต่อพื้นหลังเลยค่ะ
ฉากหลัง
เป็น เป็นหยังเขาเอิ้นว่าหยัง
เสียดายบ่มีตำบักหุ่งเนาะ
หือ ตำบักหุ่ง
เนี่ยตำแก้วเอา
ตำบักหุ่งร้านอยู่ในหั้นบ่แซ่บ เลยบ่ เลยบ่เข้าไปซื้อ
อืมเป็นไดคะ
ข้างท้องติดฟัน
โอ้เห็ดเห็ดติดแข้วไม่เท่าใดหมาล่าไม้สิบบาทบ่
ไม้สิบบาท
สิบบาททุกไม้
อืม
สิบไม้แถมหนึ่งไม้
สิบไม้แถมหนึ่งไม้
ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้ว
อืม
อื้อ
บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง
ฝนก็บ่อยากให้เรากินปานใดเด้อค่ะเด้อ
ผู้คนก็เริ่มออกมาย่างเล่นหลายเนาะค่ะ
ได้ครับ
เดินเล่นร้านค้ามาตั้งร้านกันหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่หลายปานใดเพราะว่าฝนลงเม็ดค่ะพี่
ข้าวจ้ำหม่าล่า
ฝนก็มาอีกแล้ว
น้องคะ มื้อนี้ฝนสิตกคนก็เลยออกมาเดินน้อยร้านค้าก็มาตั้งน้อยเนาะค่ะ
ตกอีกแล้วนี่
กินข้าวท่ามกลางสายฝนเด้อค่ะ
อืม เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดฝนก็เลย หุบเข้าหุบออก
ก็เลยสินั่งกินอยู่นี่ล่ะ
อืมนั่งกินข้าวตากฝน
บ่ย้านดอกฝนน่ะ แต่อย่ามา
เก็บออกเก็บเข้าอยู่ห่อข้าวก็เลย
ต่อไปก็สิว่ามากิน แล้วก็ฝนตก พอฝนตกเซาแล้วก็มากินอีก
อืม
แล้วก็ฝนตกอีก
หรือว่ามานั่งกินในรถซะติ
คงสิแม่น
กำลังสิกินแซ่บๆฝนฮำอีกแล้วพี่น้องคะ
บาร์บีคิวค่ะ
เขาก็ซ้ำใหญ่นู้นแล้ว
ไม่ได้แล้วด้วยตอนนี้ ไม่ได้ค่ะ ไม่กินข้าวนำอีหลาเด้อค่ะ
ค่ะ มื้อนี้นะโมบ่ได้มานำเนาะค่ะนะโมไปโรงเรียนแล้วค่ะ อยู่คนละหม้องคนละบ่อนค่ะเลยบ่ได้ไปรับก็เลยได้มาแต่พี่นกยูงนะคะนะโมอยู่บ้านกับยายบ่ได้ไปรับค่ะ
เขาเอามาตั้งละกินมะเขือเทศผิวดีนะคะ
อืม
เพราะว่าหนูบ่กิน
เป็นหยังหนูคือบ่กิน
ก็สิกินแล้วค่ะตอนนี้
ปลาเผามาแต่สกลแซ่บเลย
<laughs>
ปลาสด
แซ่บคัก
ปลาสดดี
อืม
มาล่าเข็มทอง พันด้วยเบคอน มาเด้อธิดา กินเมื่อก้อนนี่
กินอ่างธิดา
ซาไร
ทาอยู่เด้อธิดา ฟ้าวมาฝนสิตกฮำก่อน
ฟังทางเล่าตกแห้ง
อืม
ข่าวหมด
เขาเจ้าก็สิมาตั้งร้านคือกันล่ะมัน
เดี๋ยวกลับไปโฮม
เออกะเปียวโฮมกะเปียวเต็นท์เขาเจ้ามาถางแต่ห้าโมงแล้วเดะแต่ว่าฝนตกฮำไปแล้วรอบหนึ่งว่าหั้นเขาเจ้าก็เลยเก็บสิมาตั้งใหม่
อืม ชีส
กินเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ
แซ่บค่ะ
แซ่บ
คนอ้วนกินหยังก็แซ่บ
อืม คนอ้วนกินหยังก็แซ่บสมพอเนาะ
ธิดามาซาจงแต่กลางไว้ให้แล้วก็หัว
ท่าหมู่เนาะค่ะก็เลยเห็นกินกันสองคนนี่ล่ะค่ะสองคนสามคนสามคนเรานี่ล่ะเพราะว่าหมู่บ่ทันได้มาหมู่มาบ่ทันได้ครบเนาะค่ะ
ปลายังฮ้อนอยู่เลยเด้อค่ะนี่ ธิดามาก็คงสิเซาร้อนก่อน
หิวแรงหั้นนะซั้นสิท่าหมู่นั่นน่ะค่ะก็เลยขออนุญาตกินก่อนซะเด้อ
โมสิมาฮอดทุ่มกว่าพุ่นล่ะ
<laughs> บ่
ฮะ
โอ้ยมาฮอดทุ่มหนึ่ง
หมู่สิมาทุ่มกว่า อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนเริ่มมาอีกแล้วค่ะ ไอ้ไม้นี้แบบมาแบบนี้อร่อยมาก
ค่ะตั้งแต่ค่ะขออนุญาต
ขอตัวไปกินก่อนเด้อค่ะ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พุ่นละธิดาลาวมาพุ่นละ เดี๋ยวสิมาอัปให้เบิ่งเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ